ออกจากงานแล้วยื่นภาษียังไงจะต้องคำนวณแบบไหน สวัสดีครับพี่หนอม TAXBugnoms ครับคลิปนี้เรายังอยู่ที่ซีรีส์ยื่นภาษีออนไลน์เหมือนเดิมครับผมเราจะมาตอบปัญหาที่หลายคนค้างคาใจออกจากงานแล้วยื่นภาษียังไงจะต้องคำนวณแบบไหนอะไรคือการแยกคำนวณภาษีแล้วไอ้เงินสำรองกองทุนทั้งหลายต้องเอามารวมคำนวณหรือเปล่าเงินชดเชยล่ะคิดแบบไหนฟังแล้วปวดหัวไปหมดใช่ไหมครับแต่ว่าคลิปนี้จะตอบทุกอย่างที่อยากรู้ให้เลยครับผมถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันเลยครับทวนแบบสั้นๆนะครับวิธีคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมันจะมีอยู่สองวิธีครับทางซ้ายเรียกว่าเงินได้สุทธิแล้วก็ทางขวาเรียกว่าเงินได้พึงประเมินครับซึ่งวิธีที่เราใช้กันบ่อยเนี่ยก็คือวิธีเงินได้สุทธินั่นเองครับส่วนเงินได้สุทธิที่ได้มานะครับยิ่งมากก็ยิ่งเสียภาษีมากครับตามอัตราภาษีที่มันเพิ่มขึ้นครับเพราะจากรูปนะครับเราจะเห็นว่ามันมีตั้งแต่ยกเว้นไปจนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมล่ะครับแต่ต้องบอกแบบนี้ครับว่าอันเนี้ยเป็นวิธีคำนวณภาษีตามปกติซึ่งการออกจากงานนะครับมันจะมีวิธีคำนวณภาษีแบบพิเศษอีกวิธีหนึ่งครับแต่ก่อนไปทำความรู้จักเรามาทำความเข้าใจคอนเซปต์ของการคำนวณภาษีกรณีที่ออกจากงานกันก่อนครับสำหรับคนที่ออกจากงานนะครับพี่หนอมแบ่งออกมาเป็นสองฝั่งแล้วกันนะครับฝั่งแรกเนี่ยเรียกว่าสิ่งที่เราได้รับระหว่างปีเนาะรายได้ที่เกิดขึ้นระหว่างปีเนี่ยแน่นอนนะครับไม่ว่าจะทำงานกี่ที่รายได้ที่เกิดขึ้นที่เป็นเงินเดือนเป็นค่าจ้างต้องเอามาเสียภาษีอย่างแน่นอนครับแต่อีกฝั่งหนึ่งครับก็คือสิ่งที่ได้หลังจากออกจากงานครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหมายถึงในกรณีที่เราต้องออกจากงานแล้วได้รับสิทธิประโยชน์หรือเงินชดเชยหรือเงินจากกองทุนหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ต้องนำมาเสียภาษีด้วยเช่นกันซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้หลายคนประหยัดภาษีได้นั่นเองครับกลับมาที่ตัวรายได้เบสิกของเราจากเงินเดือนทั่วไปที่เราได้รับจากการทำงานก่อนนะครับสมมุติว่าในระหว่างปีเรามีการเปลี่ยนงานแล้วกันจากบริษัท A ไปบริษัท B เราจะได้เงินเดือนสองที่ถูกไหมครับส่วนแรกได้จาก A มาก่อนที่เราจะย้ายงานแล้วก็หลังจากย้ายงานมาเราก็มารับเงินเดือนจาก B แทนสองที่นี้นะครับถ้าทั้งปีรวมกันนะครับตั้งแต่มกราถึงธันวาเนี่ยได้รายได้เท่าไหร่ก็เอามารวมกันครับแล้วก็มายื่นภาษีให้ถูกต้องนะครับการเอามารวมกันที่ว่านี้เนี่ยเราก็จะได้รับใบหักหน้าจ่ายจากทั้งสองที่นั่นแหละแล้วก็เอาตัวเลขรายได้นะครับมายื่นภาษีในฐานะที่เป็นเงินเดือนส่วนภาษีหักหน้าจ่ายก็รวมกันแล้วก็มายื่นเป็นยอดที่ถูกหักภาษีไว้นั่นเองครับแต่ไอตัวที่เป็นปัญหาอย่างที่บอกไปครับคือไอตัวที่ได้หลังจากออกจากงานเนี่ยนะครับพี่หนอมแยกออกมาเป็นสามตัวนะครับที่อยากให้ทุกคนทำความรู้จักกันอันดับแรกคือเงินชดเชยอันที่สองคือเงินพิเศษและที่สามคือเงินกองทุนชื่อพวกนี้เนี่ยฟังแล้วดูดีดูน่ารักใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีความเศร้าบางอย่างเจือปนอยู่ครับนั่นคือส่วนของเงินชดเชยครับเราจะได้เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับคือเงินชดเชยได้รับยกเว้นภาษีจำนวน สามแสน บาทถ้าใครเคยได้ยินคำนี้เนี่ยฟังรายละเอียดตรงนี้ดีๆนิดนึงนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเงินชดเชยที่บอกว่ายกเว้น สามแสน บาทเนี่ยมันคือรายได้ส่วนที่รับยกเว้นภาษีในกรณีที่ออกจากงานครับและการยกเว้นภาษีที่ว่านี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เงินชดเชยเท่านั้นนะครับมันมีหลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือของผู้ที่ออกจากราชการเงินบำเหน็จดำรงชีพนะครับแล้วก็เงินผลประโยชน์ที่ได้รับจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพในกรณีที่ตายทุพพลภาพหรือว่าเกษียณอายุก็คืออายุห้าสิบห้าปีขึ้นไปหรือการเก็บเงินไว้ก้อนนี้โดยยังไม่เอาออกจากกองทุนแบบนี้เนี่ยก็ยังถือว่าไม่ต้องเสียภาษีนั่นเองครับซึ่งในส่วนของเงินชดเชยเนี่ยต้องบอกแบบนี้นะครับต้องเป็นเงินชดเชยที่ได้รับจากการเลิกจ้างจริงๆนะครับเลิกจ้างที่ว่าเนี่ยมันต้องเป็นการเลิกจ้างตามพระราชบัญญัติกฎหมายแรงงานนะครับถ้าจำมาตราไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นมาตราหนึ่ หนึ่งหนึ่งแปด นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางบริษัทนะครับนายจ้างเขาต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับเราตามอายุการทำงานเลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกรณีที่เขาบอกว่าเอ้ยช่วยเซ็นออกเองได้ไหมหรือลาออกโดยสมัครใจได้ไหมแล้วจะจ่ายเงินให้เนี่ยเงินตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เงินชดเชยนะครับแต่มันจะไปเข้าในกลุ่มที่เรียกว่าเงินพิเศษครับก็คือจะไม่ได้รับยกเว้นภาษีตามอายุงานหรือว่าสูงสุด สามแสน บาทนั่นเองครับนอกจากนั้นนะครับ สามแสน บาทที่ว่าเนี่ยมันคือจำนวนเงินสูงสุดนะครับแต่ว่าเงินชดเชยที่เราได้เนี่ยมันจะมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราทำงานด้วยถ้าทำงานไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันอาจจะไม่รับเงินชดเชยเลยก็ได้นะครับตรงนี้ไม่ผิดตามกฎหมายแรงงานนะครับแต่ถ้าทำงานแต่หนึ่งร้อยยี่สิบวันขึ้นไปนะครับตัวเงินชดเชยที่ได้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามอายุงานของเรานั่นเองครับซึ่งตรงนี้นะครับสูงสุดที่ยกเว้นภาษีก็คือ สามแสน บาทนั่นเองครับแต่ย้ำอีกทีนะครับ สามแสน บาทที่ว่าไม่ใช่ว่าได้เท่าไหร่เรายกเว้น สามแสน เลยนะครับสิ่งที่ต้องมาคิดก็คือว่าเราต้องคิดก่อนว่าอายุงานของเราเนี่ยมันมีโอกาสได้รับเงินชดเชยกี่บาทแล้วก็พอคิดเป็นเงินชดเชยออกมาแล้วเทียบกับเงินที่นายจ้างจ่ายเนี่ยมันมากกว่าหรือน้อยกว่ายังไงนะครับถ้ามันมากกว่าเงินชดเชยที่กฎหมายกำหนดไว้แบบนี้ส่วนที่เกินต้องเอามาคำนวณภาษีด้วยนะครับดูตัวอย่างตรงนี้ไวๆสักเล็กน้อยนะครับในกรณีที่ทำงานมานะครับสิบปีแต่ยังไม่ถึงยี่สิบปีได้เงินชดเชยมาสามร้อยวันถูกไหมครับจำนวนเงิน สองแสนเจ็ดหมื่น บาทหลายคนจะบอกว่าเฮ้ย สองแสนเจ็ดหมื่น เนี่ยมันไม่เกิน สามแสน ยกเว้นภาษีเลยนี่จริงๆเราไม่ใช่นะครับหลักการต้องคำนวณต่อว่าแล้วการทำงานสามร้อยวันที่ว่าเนี่ยควรได้รับค่าจ้างเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าสมมติว่าคำนวณออกมาแล้วเนี่ยย้อนกลับไปเนี่ยปรากฏว่าได้รับค่าจ้างแค่ สองแสนหกหมื่น เท่านั้นดังนั้นแปลว่าส่วนที่ได้เกินนะครับอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับต้องเอามาคำนวณภาษีด้วยเราไม่ได้ดูที่ตัวเลข สามแสน นะครับเราดูที่การคำนวณด้วยว่าถ้าคำนวณย้อนกลับไปตามอายุงานที่ทำงานแล้วคิดเป็นค่าจ้างเนี่ยได้เงินเท่าไหร่ส่วนที่ได้เกินกว่านั้นเนี่ยต้องเอามาคำนวณภาษีด้วยแต่เพดานสูงสุดของมันก็คือ สามแสน บาทนั่นเองครับทีนี้มาถึงทางเลือกในการคำนวณภาษีแล้วครับถ้าพูดแบบง่ายๆนะครับให้ดูที่อายุการทำงานครับถ้าอายุการทำงานเนี่ยไม่ถึงห้าปีแบบนี้เนี่ยต้องเอามารวมคำนวณภาษีครับแต่ว่าถ้าอายุการทำงานนะครับตั้งแต่ห้าปีขึ้นไปสามารถใช้สิทธิ์ที่เรียกว่าแยกคำนวณภาษีได้ครับซึ่งการแยกคำนวณภาษีที่ว่านี้แหละครับเขาจะมีชื่อเฉพาะเลยว่าเงินได้ที่นายจ้างจ่ายให้ครั้งเดียวเพราะเหตุออกจากงานชื่อยาวมากและก็มีวิธีการคำนวณภาษีที่แยกออกจากการคำนวณเงินได้สุทธิตามปกติด้วยครับถามว่ามันดียังไงนะครับพูดง่ายๆเลยนะครับถ้าเราไม่ต้องคำนวณตามวิธีเงินได้สุทธินั่นแปลว่าฐานภาษีที่เราเสียเนี่ยมันจะลดลงถูกไหมครับเงินได้สุทธิที่เอามาคำนวณมันน้อยลงภาษีที่เสียก็น้อยลงไปด้วยและถ้าเกิดมันเอามาแยกคำนวณตามวิธีใหม่เนี่ยมันเป็นวิธีที่คำนวณแล้วเนี่ยปกติจะเสียภาษีน้อยกว่าวิธีเงินได้สุทธิครับซึ่งสรุปง่ายๆก็คือว่ามันถูกแยกออกมาคำนวณแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ก็คือเสียภาษีน้อยกว่านั่นเองครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะครับว่ามันเป็นวิธีการคำนวณแบบไหนยังไงบ้างครับคอนเซปต์การคำนวณเป็นแบบนี้นะครับเมื่อมันเข้าเหตุว่าเป็นเงินได้ที่นายจ้างจ่ายครั้งเดียวเนื่องจากออกจากงานแล้วเนี่ยการหักค่าใช้จ่ายเขาจะแยกคำนวณครับคือให้หักได้โดยเอา เจ็ดพัน คูณจำนวนปีที่ทำงานครับจำนวนปีที่ว่านะครับนับยังไงนะครับจะนับเมื่อทำงานตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบสามวันขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งปีแล้วนะครับดังนั้นถ้าใครทำงานมาสักห้าปีแล้วก็อีกสองร้อยวันแบบนี้เนี่ยก็จะปัดเศษขึ้นนะครับถือว่าเป็นหกปีนั่นเองครับส่วน เจ็ดพัน นะครับเป็นตัวเลขที่ใช้คูณจำนวนปีเลยนะครับก็เป็นตัวเลขที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับซึ่งตัวเลือกเนี่ยนอกจาก เจ็ดพัน แล้วเนี่ยก็จะมี สามพันห้าร้อย ด้วยนะครับซึ่ง สามพันห้าร้อย เนี่ยมันจะใช้ในกรณีที่มีการจ่ายบำเหน็จส่วนหนึ่งแล้วก็บำนาญอีกส่วนหนึ่งนะครับจะใช้ตัวเลข สามพันห้าร้อย แทนแต่ว่าถ้าเป็นเอกชนทั่วไปเนี่ยที่รับเงินก้อนเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ เจ็ดพัน นั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการคำนวณโดยหักค่าใช้จ่าย ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีวิธีการคำนวณที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็วุ่นวายหน่อยซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าพี่หนอมไม่ได้มาคำนวณให้ดูนะครับเพราะว่ามันจะทำให้คำนวณยากแล้วก็สับสนมากๆแต่ว่าเราสามารถกรอกตัวเลขได้โดยที่ไม่ต้องเข้าใจวิธีการคำนวณก็ได้ครับทริคของมันเนี่ยมันมีอยู่นิดนึงครับก็คือเราต้องรู้ข้อมูลต่อไปนี้ครับผมข้อมูลที่เราต้องรู้นะครับมันจะประกอบด้วยสามส่วนนะครับอันดับแรกคือเวลาออกจากงานเนี่ยมันจะมีเอกสารการหักภาษีรายจ่ายเนาะให้ขอใบหักภาษีรายจ่ายให้ครบเลยนะครับบางทีมันอาจจะมีหลายใบหน่อยอาจจะมีการแยกการจ่ายเงินในแต่ละประเภทเนี่ยเราขอเอกสารตรงนี้ให้ครบเนี่ยจะช่วยให้เรากรอกตัวเลขได้ง่ายขึ้นแล้วก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้นครับอันที่สองรู้อายุการทำงานของเรานะครับเช็คให้แน่กับฝ่าย เอช อาร์ ครับว่าเราทำงานมาทั้งหมดกี่ปีกันแน่นะครับเกินห้าปีหรือเปล่าถ้าเกินห้าปีแยกคำนวณได้ส่วนอายุงานในการคำนวณถ้าเกิดเกินหนึ่งร้อยแปดสิบสามวันถือเป็นหนึ่งปีอันนี้ก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่ทำให้เราสามารถคำนวณค่าใช้จ่ายได้อย่างถูกต้องครับต่อมานะครับสิ่งสำคัญที่ต้องรู้มากๆเลยนะครับก็คือตัวเงินเดือนสิบสองเดือนสุดท้ายครับตัวเลขนี้นะครับจำเป็นต้องรู้มากๆเพื่อที่ว่าเราจะได้เอาไปใช้ในการคำนวณภาษีซึ่งไอ้เงินเดือนสิบสองเดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับจะใช้เมื่อเราได้สิทธิ์แยกคำนวณภาษีก็คือทำงานมาตั้งแต่ห้าปีขึ้นไปครับเมื่อคุณได้สิทธิ์แยกคำนวณภาษีคุณต้องรู้ด้วยว่าเงินเดือนสิบสองเดือนสุดท้ายที่คุณได้เนี่ยมันมีกี่บาทเพราะตัวเลขตรงนี้เนี่ยจะถูกนำเอาไปใช้ในการกรอกแบบแสดงรายการภาษีนั่นเองครับมาดูตัวอย่างกันนะครับนายบักหนอมครับทำงานมาแล้วสิบปีอ่ารู้ละเกินห้าปีแน่ๆอันนี้สามารถแยกคำนวณได้แล้วก็ออกจากงานครับเมื่อเดือนธันวาคมหกสี่ที่ผ่านมาเลยโดยได้เงินเดือนเดือนละ หกหมื่น บาทนะครับในสิบสองเดือนที่ผ่านมาไม่มีการปรับเงินเดือนเพิ่มแปลว่า หกหมื่น ตลอดเลยทั้งสิบสองเดือนแล้วก็นอกจากเงินเดือน เจ็ดแสนสองหมื่น บาทที่ได้มาในปีนั้นแล้วเนี่ยบริษัทเขามีการจ่ายเงินให้เพิ่มด้วยนะครับเงินชดเชยตามกฎหมายแรงงานครับให้ไปเลย สี่แสน เงินจ่ายจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับให้อีกจำนวนหนึ่งล้านแล้วก็เงินตอบแทนพิเศษเนี่ยจำนวน ห้าแสนครับตรงนี้เหมือนกับนายบักหนอมได้เยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลทั้งหมดไปกรอกยื่นภาษีที่เว็บไซต์กรมสรรพากรกันดูครับว่าได้ออกมาเนี่ยเท่ากับตัวเลขที่ผมคำนวณไว้หรือเปล่านะครับโดยผมใช้ตัวเลขที่คำนวณไว้เนี่ยตามสูตรเป็นเท่านี้นะครับแล้วก็คิดออกมาได้แล้วว่าภาษีที่แยกคำนวณเนี่ยมันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเดี๋ยวเราไปลองดูกันต่อครับเอาละครับเข้ามาที่หน้าจอยื่นแบบแสดงรายการแล้วนะครับตอนนี้นายบักหนอมเนี่ยมีรายได้อยู่สองทางถูกไหมครับก็คือเงินเดือนตามปกติแล้วก็เงินที่ได้จากออกจากงานส่วนของเงินเดือนตามปกติเนี่ยให้มากรอกตรงนี้เลยครับก็คือเงินเดือนหรือเงินได้ตามสัญญาจ้างแรงงานนะครับอันนี้กรอกเข้าไปตามจำนวนเงินที่ได้รับนะครับทั้งปีเมื่อกี้ได้นะครับคือ เจ็ดแสนสองหมื่น ถูกไหมครับสมมุตินะครับอันนี้ง่ายๆคือไม่ได้หักภาษีไว้แล้วกันนะครับแล้วก็กรอกเลขผู้จ่ายเงินได้เข้าไปครับกรอกเงินเดือนเสร็จแล้วนะครับเรามากรอกในส่วนของเงินได้ที่จ่ายครั้งเดียวเนื่องจากออกจากงานกันต่อนะครับมันจะอยู่เมนูข้างล่างติดกับเงินเดือนเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนายบักหนอมทำงานมาเกินห้าปีแล้วเนาะดังนั้นสามารถกรอกในช่องนี้ได้นะครับโดยข้อมูลที่มากรอกนะครับจำได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวเงินได้ตรงนี้นะครับตรงชื่อนายจ้างนะครับให้กรอกชื่อบริษัทเข้าไปนะครับแล้วก็ทำงานไปแล้วสิบปีนะครับกรอกไปนะครับการคำนวณเงินได้นะครับตรงนี้นะครับมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับเงินบำเหน็จไม่มีเนาะเพราะไม่ใช่ข้าราชการนะครับเงินที่จ่ายจากกองทุนเนี่ยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเมื่อกี้ได้ทั้งหมดคือหนึ่งล้านนะครับผมเน้นตรงนี้นิดนึงเมื่อกี้ไม่ได้พูดไปแต่อยากจะย้ำอีกทีว่าเงินที่จ่ายจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพตรงนี้เนี่ยไม่รวมส่วนที่เป็นเงินสะสมของเรานะครับมันจะคิดเฉพาะเงินที่นายจ้างสมทบบวกกับผลประโยชน์ที่ได้รับจากการลงทุนไม่เกี่ยวกับเงินที่เราสะสมซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับเช็คจากรายละเอียดการจ่ายเงินหรือว่าหนังสือรับรองการหักภาษีรายจ่ายดีๆนะครับตรงนี้จะทำให้เรากรอกข้อมูลได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นครับมีเงินชดเชยตามกฎหมายแรงงานนะครับซึ่งตรงนี้เขาจะเขียนว่าหลังหั จากหักจำนวนเงินที่รับยกเว้นแล้วนะครับเงินที่รับยกเว้นแล้วเนี่ยก็คือจำนวนทั้งหมดคือ สามแสน ถูกไหมครับสูงสุดแต่ว่านายบักหนอมได้ สี่แสน แล้วก็ถ้าลองคำนวณดูแล้วเนี่ยถ้าเอาจำนวนวันทำงานของนายบักหนอมมาคำนวณย้อนหลังเนี่ยก็ปรากฏว่าเงินชดเชยที่ได้เนี่ยมันเกิน สามแสน แน่ๆแล้วแหละดังนั้นก็ได้สิทธิ์สูงสุดก็คือ สามแสน นั่นเองนะครับส่วนที่เกินก็คือ สี่แสน ลบ สามแสน เหลือ หนึ่งแสน ครับก็กรอกตรงเข้าไปตรงนี้ครับแล้วก็มีเงินได้ที่จ่ายให้เป็นกรณีพิเศษนะครับที่ต่างจากเงินบำเหน็จคือเงินตอบแทนพิเศษนะครับอันนี้อีก ห้าแสน ก็กรอกเข้าไปตรงนี้ครับจะเห็นว่ากรอกไม่ยากเลยใช่ไหมครับในการคำนวณภาษีนะครับเราก็จะกรอกข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ไปแล้วก็เกิดอะไรขึ้นนะครับการคำนวณค่าใช้จ่ายตรงนี้ครับสำคัญมากคือเงินเดือนรับจากนายจ้างเนี่ยคำนวณจากอะไรนะครับมันมีสองวิธีนะครับก็คือเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะครับแล้วก็เงินเดือนเฉลี่ยสิบสองเดือนสุดท้ายบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนถัวเฉลี่ยในเคสนี้เนี่ยนายบักหนอมเขาเงินเดือนเท่ากันก็คือ หกหมื่น ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเป็นเงินเดือนเดือนสุดท้ายก็ง่ายเลยก็คือ หกหมื่น อันนี้กรอกไปตรงๆเลยนะครับแล้วก็เลือกว่า หกหมื่น เนี่ยมันคือเงินเดือนเดือนสุดท้ายนั่นเองแต่ว่าในกรณีที่ลองคำนวณถัวเฉลี่ยตามวิธีที่เขาบอกแล้วเนี่ยได้ตัวเลขน้อยกว่าผมต้องบอกแบบนี้นะตัวเลขตรงนี้ที่เอามาใส่เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่น้อยกว่าระหว่างสองตัวนี้ครับระหว่างเงินเดือนสุดท้ายกับเงินเดือนถัวเฉลี่ยถ้าตัวไหนได้น้อยกว่าให้เอาตัวนั้นมาใส่สมมุติถ้าเกิดว่าเคสนี้คำนวณเงินเดือนถัวเฉลี่ยเนี่ยได้เท่ากับ ห้าหมื่นแปดพัน แบบนี้เนี่ยต้องเอา ห้าหมื่นแปดพัน มาใส่แต่ในกรณีที่ว่ามาเนี่ยมันคือเท่ากันเนาะดังนั้นใส่ตัวไหนก็ไม่ผิดแล้วก็จำนวนปีที่ทำงานแน่นอนนะครับใส่เข้าไปสิบปีครับค่าใช้จ่ายส่วนแรกคำนวณจากอะไรนะครับมันจะมีให้เลือกสองตัวครับ เจ็ดพัน กับ สามพันห้าร้อย ถ้าไม่ได้เป็นการจ่ายบำเหน็จและบำนาญนะครับให้ใช้ เจ็ดพัน ไปเลยส่วนภาษีหักหน้าจ่ายก็คือในใบหักหน้าจ่ายต้องไปดูแล้วนะครับว่าเขาหักเราเท่าไหร่ถ้าไม่มีให้ใส่ศูนย์แต่ปกติเนี่ยมันจะมีตัวเลขการหักภาษีไว้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้นะกันผมใส่ศูนย์ไว้เห็นตัวเลขไหมครับว่าคำนวณมาแล้วได้เงินได้สุทธิเท่ากับ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน แล้วก็ภาษีที่คำนวณได้เท่ากับวิธีที่เมื่อกี้ผมคำนวณเลยก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันคือการแยกคำนวณภาษีแยกคำนวณภาษีหมายถึงอะไรนะครับมาดูกันต่อตรงนี้ครับมาดูที่หน้ากรอกข้อมูลเงินได้นะครับสมมติว่านายบักหนอมไม่มีค่าลดหย่อนอะไรแล้วนะครับเราเห็นว่ามีเงินได้อยู่สองส่วนนะก็คือส่วน เจ็ดแสนสองหมื่น ที่เป็นเงินเดือนแล้วก็ส่วนที่ออกจากงานนะครับเมื่อคำนวณออกมาแล้วนะครับให้มาดูตรงนี้ครับหน้าคำนวณภาษีครับเราจะเห็นว่าเงินได้ที่คำนวณภาษีเนี่ยวิธีการคำนวณตรงนี้เนี่ยเขาจะคำนวณเฉพาะส่วนที่เป็นเงินเดือนเท่านั้นนะครับก็คือไอ้ เจ็ดแสนสองหมื่น เมื่อกี้นะครับถูกหักด้วยค่าใช้จ่าย หนึ่งแสน ถูกหักด้วยลดหย่อน หกหมื่น แล้วก็เป็นเงินได้ถูกนำไปรวมคำนวณภาษีเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น หลังจากนั้นครับภาษีที่คำนวณได้จากเงินเดือนอย่างเดียวเนี่ยมันจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย แต่ว่ามันจะมีภาษีจากใบแนบเห็นไหมครับเขาแยกออกมาต่างหากก็คือเท่ากับ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทอันนี้แสดงว่ามันเป็นภาษีสองอันที่มาบวกกันนะครับภาษีทั้งหมดที่ต้องเสียก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทซึ่งในข้อมูลจริงๆเนี่ยมันจะมีภาษีหักในจ่ายที่ถูกหักไว้เราจะไม่ได้เสียภาษีเยอะขนาดนั้นหรอกครับอันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าพอมันมีการคำนวณแยกกันแล้วเนี่ยมันเลยมีการเอาสองตัวนี้มาแยกคำนวณแล้วก็บวกกันต่างหากซึ่งทำให้เสียภาษีน้อยกว่าหลายคนจะบอกเอ้ยรวมกันแสนกว่านี่มันไม่น้อยนะพี่หนอมจริงๆมันมันก็ถือว่าเยอะหรือเปล่าอันนี้มันคือแยกคำนวณครับลองไปดูวิธีการรวมคำนวณครับว่าถ้าเกิดอันเนี้ยเราไม่ได้แยกเงินได้ออกจากงานขึ้นมาเนี่ยจะต้องเสียภาษีกี่บาทเดี๋ยวไปกรอกกันให้ดูครับในกรณีที่นำมารวมคำนวณนะครับตัวการกรอกเนี่ยมันจะไม่ได้กรอกโดยการแยกแบบเมื่อกี้แต่ว่าทุกอย่างจะถูกรวมคำนวณเป็นเงินเดือนครับกรณีที่เอามารวมคำนวณนะครับเมื่อกี้เราจะไม่ได้กรอกเป็นเงินเดือน เจ็ดแสนสองหมื่น แล้วครับแต่ว่าเราจะต้องกรอกฮะ เจ็ดแสนสองหมื่น บวกด้วยเงินชดเชย สี่แสน บวกด้วยเงินจ่ายจากกองทุนหนึ่งล้านบวกด้วยเงินตอบแทนพิเศษอีก ห้าแสน นะครับรวมกันนะครับก็คือคิดง่ายๆเลย เจ็ดแสนสองหมื่น เนี่ยบวกเข้าไปอีกล้านเเก้า เลยละครับ ซึ่งตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปครับจากเมื่อกี้ เจ็ดแสนสองหมื่น เราต้องกลายไปกรอก สองล้านหกแสนสองหมื่น บาทครับซึ่งกลายเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆเลยนะครับ เมื่อก่อนเสร็จแล้วหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับ อ้าว พี่หนอมเงินชดเชยมันต้องยกเว้น สามแสน นี่ สามแสน ที่ว่านี้นะครับต้องไปกรอกในส่วนที่เป็นหน้าของค่าลดหย่อนครับ โดยค่าลดหย่อนเขาจะมีตรงนี้ครับ คือเงินค่าชดเชยที่ได้รับตามกฎหมายแรงงาน กรณีนำมารวมคำนวณภาษีก็คือ สามแสน นะครับ ก็กรอกตรงนี้เข้าไปครับ แล้วกดถัดไปครับ จะเห็นว่านี่ครับ เงินได้จะเป็นสองล้านหกแสนถูกไหมครับ แล้วก็หักด้วย สามแสน ที่เป็นเงินชดเชย หักด้วยค่าใช้จ่าย หนึ่งแสน แล้วก็หักด้วยค่าลดหย่อน หกหมื่น อันนี้คือไม่มีรายการลดหย่อนอะไรเลยเนาะ เงินได้ที่คำนวณภาษีครับคือสองล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาท ลองดูตัวเลขตรงนี้ครับ ให้สะเทือนใจเล่นๆครับ ภาษีต้องเสียครับ จากเมื่อกี้ถ้าแยกคำนวณได้เสียแค่แสนกว่า แต่ตอนนี้กลายเป็น สี่แสน กว่าเลยครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่ทำงานมาไม่เกิน ห้า ปี พอมาดูคำนวณภาษีแล้วบอกกันตรงๆนะครับ ฐานภาษีตรงนี้เนี่ยจะทำให้คุณเสียภาษีเยอะกว่าแน่ๆ ดังนั้นตรงนี้ไม่รู้เป็นสิ่งที่ควรบอกหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าพูดง่ายๆคือใครทำงานมา สี่ ปีกว่าๆแล้ว กรุณาอดทนให้เกิน ห้า ปีครับ เพราะถ้าเกิน ห้า ปีเมื่อไหร่คุณจะรับสิทธิ์แยกคำนวณภาษีครับ เอาไปเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจถ้าจะลาออกจากงานแล้วกันครับผม สรุปทั้งหมดของเรื่องนี้นะครับ การออกจากงานแล้วก็คำนวณภาษีนะครับ สิ่งที่พี่หนอมอยากให้รู้ไว้ก็คือว่าในระหว่างการทำงานทั้งปีที่ผ่านมานะครับ ได้รับเงินเดือนได้รับค่าจ้างเท่าไหร่ เอามารวมคำนวณแล้วก็ยื่นภาษีในกลุ่มที่เป็นเงินได้ประเภทที่หนึ่งหรือว่าเงินเดือนนั่นเองนะครับ ส่วนการออกจากงานนะครับเราได้รับเงินอะไรเพิ่มเติมหลังจากออกจากงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินชดเชยตามกฎหมายแรงงาน เงินจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ รวมถึงเงินที่รับเป็นชดเชยกรณีพิเศษต่างๆเนี่ยที่ได้จากนายจ้าง พวกนี้เนี่ยถ้าคุณมีอายุงานตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไปเนี่ยคุณสามารถแยกคำนวณภาษีได้ ซึ่งการแยกคำนวณภาษีเนี่ยทำให้คุณเสียภาษีน้อยลงนั่นเองครับ ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ลาออกจากงานระหว่างปีนะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนงานระหว่างปีแล้วได้รับเงินชดเชยต่างๆมา น่าจะยื่นภาษีได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาในภายหลังแน่นอนนะครับลองทำตามวิธีที่พี่หนอมแนะนำไว้ได้แล้วกันครับผมทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่หนอมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ